สวัสดีครับ ผมนายแววซันวิทยครับ รหัส ศูนย์สี่เจ็ด ครับ ห้องสองคณะศึกษาศาสตร์สาขาพละศึกษาครับ วันนี้เราจะมาเริ่มทักษะแรกนะครับ ก็คือทักษะจับไม้นะครับ ทักษะจับไม้ การจับไม้มีสองแบบนะครับ แบบ shake hand กับแบบจับปากกานะครับ แบบ shake hand ก็คือ เอานิ้วสามนิ้วเนี่ย มามามาจับที่ที่ที่จับไม้นะครับ ที่จับของไม้ปิงปองแล้วก็เอานิ้วนิ้วนิ้วชี้เนี่ยมา อยู่อยู่อยู่ไม่เลยของหนังของไม้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งมาอยู่แบบนี้นะครับ ลักษณะที่สองการจับไม้แบบปากกานะครับ การจับไม้แบบปากกาก็คือเราจะกำมือเป็นลักษณะแรกนะครับ แล้วก็เราจะ มาประคบที่ด้ามไม้นะครับ ส่วน มือหลังสามนิ้วครับ เราจะมาประคบเพื่อประคองไม้นะครับ ทักษะต่อไปนะครับ ก็คือทักษะ การตบลูกปิงปองนะครับ ไปดูกันเลย
วิธีแรกในการที่เราจะตบลูกปิงปองนะครับ ก็คือการทรงตัวก่อนนะครับ อันดับแรกเราต้องเท้านำเท้าตามก่อน เท้านำก็คือเท้าซ้าย เท้าตามก็คือเท้าขวา และย่อเข่าเล็กน้อย พร้อมกับเหวี่ยงแขนไปเล็กน้อยนะครับ ลักษณะไม้นะครับ ไม่หงายเกินไปและไม่คว่ำเกินไปนะครับ ออกแรงก็คือจากหัวไหล่นะครับ แล้วก็ไปยังแขนนะครับ หมุนสะโพกและลำตัวนะครับ และย่อเข่าเล็กน้อย เพื่อสร้างแรงดันของลูกในการตบลูกปิงปองนะครับ การตบหน้ามือนะครับ การใช้ด้ามไม้เหวี่ยงออกจากลำตัว โดยใช้น้ำหนักจากขาหลังไปยังขาหน้า หมุนสะโพกช่วย แล้วให้หน้าไม้ปะทะลูกตรงหน้าตัว ตามไม้ไปเล็กน้อยเพื่อให้แรงและแม่นยำ แบบที่สองนะครับ การตบหลังมือนะครับ ใช้ด้านหลังไม้ตีลูก โดยถ่ายน้ำหนักจากขาหลังไปยังขาหน้า หมุนตัวไปเล็กน้อย เหวี่ยงไม้ให้ปะทะกับลูกแล้วตามไม้ไปนะครับ
ครับเมื่อกี้เราได้ทำทักษะสองทักษะครับ ก็คือการจับไม้แล้วก็การตบลูกหน้ามือและหลังมือนะครับ คลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้แก่นักเรียนนะครับ นายเวียซันวิหายีรหัส ศูนย์สี่เจ็ด คณะศึกษาศาสตร์สาขาภาคศึกษา ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ